คลิปนี้ไปดูวิธีการกำหนดการเคลื่อนไหวของ Santa Claus กันจ้า นี่เป็นตัวอย่าง green screen ที่นำมาใช้นะคะ ที่เราเห็น snowman กับ Santa Claus เนี่ย เราไปโหลด รูปที่เป็น green screen ใน YouTube มา แล้วเราก็เอามาปรับแต่งใน KineMaster อีกทีหนึ่งนะ จากคลิปที่ดูไปเนี่ย เราจะเห็นว่า Santa Claus เนี่ย เดินไป ในระยะที่เดินไปเดินมาได้เนี่ย เรากำหนดยังไงมาดูกัน เข้าโปรเจกต์ใหม่กดบวก นะคะ แล้วก็ใช้ สิบหกต่อเก้า อ่า นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างจะทำให้ดูว่าเขากำหนดกันยังไง อ่า ที่มีเดียเราอาจจะเลือก พื้นหลังก่อน พื้นหลังนี้คืออาจจะเป็นรูปที่เรากำหนดมาแล้ว หรือว่ารูปจาก background ที่ในเครื่องให้มาอยู่แล้วก็ได้ เช่น เช่นอันนี้ เรามี background เสร็จ เรากำหนด layer layer คือเราก็ไปเอา รูป Santa Claus ที่เป็น green screen เนี่ยมาไว้ กด media เลือกวิดีโอ สมมุติว่าเราเลือก Santa Claus ตัวนี้ เราทำการ crop พื้นที่ที่ เราจะใช้ อ่า crop แล้วเนี่ย ตัว layer เองเราคลิกก่อนนะ แล้วเราก็ไปทำ chroma key เลือก chroma key เป็นสีเขียวเอาออก อ่า กดโอเค ก็จะได้ จะได้พื้นที่ที่เป็น Santa Claus อ่า เดี๋ยว crop ใหม่ จากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราปล่อยธรรมดาเนี่ย เราจะกำหนด Santa Claus เดินได้ก็คือ ตั้งแต่ตั้งต้นเนี่ยนะ เราเลื่อน Santa Claus มาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกกุญแจด้านซ้าย กดค้างไว้เนี่ย แล้วเราก็ เคลื่อน เคลื่อน แท็บข้างล่าง ทีนึง แล้วก็เคลื่อน Santa Claus เคลื่อนแท็บข้างล่างทีนึง แล้วเคลื่อน Santa Claus อ่า ทำอย่างนี้ ก็คือกำหนดเส้นทางที่ให้ Santa Claus เดิน เดินไปเดินมาตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แล้วก็โอเคไป แล้วลองเพย์ดู นี่คือกำหนดให้ซานตาคร้อสเดินไปเดินมาตามตำแหน่งที่เราต้องการ คือเราใช้ตัวนี้กำหนด จากนั้นแล้วเราก็ นำไปใช้ได้ เราไปดัดแปลงใช้ในส่วนที่เป็นงานของเราก็ได้นะคะ ตามนี้เลย Auntie can do ป้าทำได้